อุ้ยมุมโคตรเท่เลยพี่นิก ดาราตามไม่ห่างเอยผู้จัดการตามไม่ห่างเลย
หายหมดละ
มันเป็นอะไรน้อง
ป่วยไม่ได้ค่ะพอดีดารางานเยอะ
อีกสักพักอึกขึ้น
ป่วยไม่ได้เลย ไม่ติดตามค่ะที่ตังไป
อาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ
ตื้นตันค่ะพอดีแฟนคลับหนูเดินเซ็นทรัลหนูไม่ได้เลย เหรอ
มันเป็นยังไงนางไอ
ไอ พี่ยังไม่หาสะอึกเลย น่าจะเข้า
หายใจเข้าลึกๆอึก